สวัสดีครับ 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 สวัสดีวันเสาร์นะครับผม สวัสดีนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาอยู่ใน premiere นี้แล้วนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะอัปเดตราคารับซื้อขยะรีไซเคิลไปพร้อม ๆ กันนะครับผมเพราะว่าจะมีบางท่านที่อาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะณปัจจุบันราคารับซื้อขยะรีไซเคิลอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเควันนี้ขอมาเป็นแบบ premiere ขอแบบเป็นแบบ premiere เพราะว่าพอดีวันคืนวันเสาร์เนี่ยเราจะติดธุระนิดนึงนะครับผมก็เลยตั้งใจแบบรีบมาอัดคลิปก่อนเลยโอเคสำหรับสัปดาห์นี้ที่ผมดูนะครับ ราคาเนี่ยมันก็จะมีปรับขึ้นจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมนิดนึงโอเคงั้นเดี๋ยวเราไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่า เริ่มจากที่อยู่ใกล้ๆก่อน สัปดาห์นี้ผมจะบอกว่าน้ำมันพืชนะครับผมน้ำมันพืชเนี่ยราคายังทรงตัวอยู่ ตอนนี้น้ำมันพืชเก่านะครับ หลังจากที่คุณทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับ น้ำมันพืชที่ทอดแล้วเนี่ยอย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้ง ผมจะบอกว่าให้กรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสม แล้วก็กรอกใส่เป็นปี๊บอย่างนี้หรือใส่ขวดมาได้เลยจัดไปได้เลยนะครับผมสำหรับพวกน้ำมันพืชต่างๆนะครับ กรองตะกอนถ้าเกิดไม่มีปี๊บก็กรอกใส่ขวดมาได้เลย ถ้าเป็นปี๊บเนี่ยมันจะตกอยู่ปี๊บละ 250 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใส่ขวดใส่ขวดใส่แกลลอนมา มันก็ตกอยู่ที่กิโลกรัมละ 13 บาท 13 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม สำหรับตัวต่อมาต้องขอท่อ PVC ท่อนจะ นี่มีคนถามมาว่า PVC ขายได้ไหมผมจะบอกว่า PVC สามารถขายได้นะครับผม อย่างพวก PVC นะครับ ตอนนี้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 5 บาท 5 บาท PVC สีฟ้าจัดมาได้เลย เอ๊ะเรามี PVC สีอื่นอีกไหมที่ไม่ใช่สีฟ้า พวกสีนี่สีนี้ สีขาว สีฟ้า สีเหลือง สีเหลืองเก็บไปหมดแล้วมั้ง สีขาว สีฟ้า แล้วก็พวกเป็นสีเหลืองแบบนี้ เป็นสีเหลืองแบบนี้สามารถขายได้ทั้งหมดเลย สีเทาก็ขายได้นะครับผม และนอกจาก PVC แล้วนี่สีเทาแบบนี้ขายได้เผื่อบางคนไม่รู้ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่จะเจอในท่อแอร์มั้งเนาะ ท่อแอร์ท่อน้ำทิ้งพวกนี้สามารถขายได้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวฝากมั่ง แล้วก็จะมี สายยางสายยาง สายยางได้หมดเลย สีฟ้าแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวกสายยางสีเขียวสีขาวเนี่ยได้หมดเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อดีกว่า แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ขวดเพชรใสขวดเพชรใสอย่างนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเพชรใสแบบนี้เหมือนเดิม วันนี้ขวดเพชรสัปดาห์นี้นะครับยังอยู่ที่กิโลกรัมละ 6 บาทอยู่นะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมเด็ดขาดก็คือการที่จะแยกเจ้าขวดเพชรใสแบบนี้กับแยกที่เป็นพวกเพชรสกรีนเพชรสกรีนนี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้ อย่าลืมทุกครั้งนะครับที่จะแยกเพชรที่มีการสกรีนหมึกลงบนขวดแบบนี้นะครับแยกออกมาเลยเพราะว่าเจ้าขวดเพชรใสๆที่ไม่มีการสกรีนหมึกเนี่ยราคามันจะแพงกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่า แล้วผมจะบอกว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ย ตัวนี้ราคายังสูงมาก ราคายังสูงมากสำหรับหน้าร้านราคายังสูงมากพวกกระดาษแข็งกล่องลังน้ำตาลนะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับผมเนี่ยซื้ออยู่กิโลกรัมละ5บาท5บาทแล้วก็สำหรับฟุกพี่ขอแผงรังไข่ครับชิ้น2ชิ้นโยนมาก็ได้ ฮึบ โอเค สำหรับแผงรังไข่แบบนี้นะครับผมแผงรังไข่แบบนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ1บาทแต่ถ้าเป็นพวกกระดาษย่อยอื่นๆกระดาษสีเนี่ยจะตกอยู่กิโลกรัมละ2.50 บาท ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากระดาษแข็ง5บาท5บาท ต่อมา ขวดเบียร์นะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าขวดเบียร์ใส่ลังมาขายเนี่ยจะได้เงินมากกว่าขายเป็นกิโลยกตัวอย่างเช่นเบียร์ช้างเนี่ยวันนี้จะตกอยู่ลังละ11บาทในขณะที่เบียร์ลีโอเนี่ยจะตกอยู่ลังละ10บาทลังละ10บาท เสียงมันอาจจะดังๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นวันทำงานของเรานะครับเอาเราจะอัดกันแบบเรียวๆ ต่อมา พวกอลูมิเนียมกระป๋องอลูมิเนียมกระป๋องวันนี้นะหน้าร้านเนี่ยผมเนี่ยจะซื้ออยู่กิโลกรัมละนะครับผม32บาท32บาท อย่าลืมแยกทุกครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อดีกว่า พวกนี้คนก็ไม่ค่อยรู้นะว่ามันขายได้พวกฝาอลูมิเนียมที่มันเป็นฝาแกะฝาน้ำเกลือฝาอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวกนี้ถ้าแกะมาเนี่ยได้ราคาสูงนะครับอย่างวันนี้ไอ้พวกนี้น่าจะตกกิโลกรัมละ36บาท กิโลกรัมละ36บาทโอเคเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อดีกว่า สำหรับตรงนี้มีอะไรบ้าง พลาสติก ต่างๆพลาสติกกระมังกระถางเก้าอี้หรือเป็นพวกพลาสติกที่เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่นขวดแชมพูขวดสบู่ขวดน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยสามารถขายได้ทั้งหมดเลยพลาสติกเบอร์อะไรบ้างที่สามารถนำมาขายได้บ้างนะครับผมโอเคท่องตามผมไว้พลาสติกที่ใต้บรรจุภัณฑ์มันเขียนว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะแล้วมีตัวเลขอยู่ตรงกลางที่มันเขียนเลข1เลข2เลข4เลข5แล้วก็เลข6เนี่ยไอ้พวกพลาสติกที่เป็นเบอร์พวกนี้เนี่ยสามารถนำมาขายเปลี่ยนเป็นเงินได้ทั้งหมดนะครับผมลองสังเกตดูที่ตรงก้นของบรรจุภัณฑ์ พวกนี้ขายได้ทั้งหมดอย่างวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยพลาสติกรวมเนี่ยผมเนี่ยจะซื้ออยู่กิโลกรัมละ5บาท5บาทสำหรับพลาสติกรวมแล้วก็เพกใสอย่างที่เราดูกันไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ6บาทถ้าเป็นเพกสกรีนก็1บาทแล้วก็สำหรับพี่มันริวันถามมาว่าเพกสกรีนเท่าไหร่อย่างตอนนี้นะครับพี่เพกสกรีนเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาท แล้วสิ่งที่เราควรจะแยกออกมาก็คือพวกขวดขุ่นโพลาริสขวดขุ่นโพลาริสแถวนี้มีแบ้งไหมจ้าพี่ขวดขุ่นโพลาริส มีไหมขอดูตัวอย่างสักขวดหนึ่ง ขวดที่เป็นขวดน้ำดื่มสีขาวขุ่นๆที่เป็นขวดโพลาริสหรือเป็นพวกขวดน้ำกลั่นได้เลยจัดมาพวกนี้ที่คุณจะต้องแยกออกมาจากพลาสติกรวมนะครับผมอย่างเช่นพวกขวดขาวขุ่นวันนี้เนี่ยวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะตกอยู่กิโลกรัมละ7บาทเพราะฉะนั้นพวกนี้อย่าลืมแยกออกมาจากพลาสติกรวมนะครับผมฝากด้วยจ้ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ สำหรับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ากระดาษเล่มกระดาษย่อยกระดาษรวมสีนี่เช่นสมุดหนังสือเล่มแบบนี้สมุดหนังสือเล่มแบบนี้ที่ข้างในเป็นสีพิมพ์อย่างนี้นะครับเป็นพิมพ์สีอย่างนี้นะพวกนี้วันนี้เนี่ยมันจะตกอยู่กิโลกรัมละ2.50 บาท แต่ถ้าเกิดข้างในเนี่ยมันเป็นเนื้อสีขาวก็อย่าลืมฉีกแยกมาพี่ขอสมุดเล่มนั้นบ้างจ้ะ สมุดเล่มนั้นแหละ ผมขอมั่งขอบคุณครับ สมุดแบบนี้ถ้าเอามาขายแบบนี้จะตกกิโลกรัมละ2.50 บาท แต่ถ้าข้างในเนี่ยมันเป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้เป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้นะครับผมอยากจะให้ลูกค้าของเราเนี่ยช่วยฉีกแล้วก็แยกเนื้อสีขาวแล้วก็แยกปกออกมาเพราะว่าอย่างพวกปกพวกนี้จะตกอยู่2.50 บาทหน้าร้านนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นกระดาษเนื้อขาวๆแบบนี้เนี่ยวันนี้หน้าร้านเนี่ยมันจะตกอยู่กิโลกรัมละ4 บาทราคาค่อนข้างต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะแยกเนื้อสีขาวกับแยกปกออกมาทีนี้สำหรับสินค้ารายการต่อไปอ๋อนี้ ขอแวะมาตรงนี้นิดนึง มีคนฝากถามมาใน inbox ว่ากระป๋องถ้าเกิดไม่ใช่อลูมิเนียมเป็นพวกกระป๋องเหล็กเช่นกระป๋องกาแฟหรือเป็นพวกกระป๋องนมคาร์เนชั่นกระป๋องนมข้นหวานที่มันเป็นเหล็กนะครับผมวันนี้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยถ้าเป็นกระป๋องเหล็กนะเป็นกระป๋องเหล็กผมจะซื้ออยู่3.50 บาทกระป๋องมิเนียมอยู่32 บาทนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า ก่อนที่จะนำมาขายผมอยากให้ลองบีบดูก่อน ถ้าเกิดกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยมันจะอ่อนกว่ามันจะเป็นเนื้ออ่อนกว่าแล้วน้ำหนักมันจะเบากว่าไอ้พวกอลูมิเนียมเนี่ยมันจะแพงกว่า ถัดมาขวดนมอะไรขายได้บ้างลองดูง่ายๆครับถ้าเกิดสูตรของขวดนมเนี่ยมันเขียนเป็นเบอร์2เบอร์นี่พวกเบอร์2เป็นพวกขวดดีไลท์แบบนี้ นี่ตรงใต้ของบรรจุภัณฑ์นะครับตรงใต้ตรงบรรจุภัณฑ์เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะใต้ของบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแล้วก็เป็นเลข2อยู่ผมไม่มั่นใจว่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่า ถ้าเป็นพวกขวดนมแบบนี้หรือเป็นขวด นี่ขวดดีโด ขวดนมเปรี้ยวดัชมิลขวดสีขาวขวดสีใสพวกนี้สามารถเอามาขายได้ทั้งหมดไม่ต้องไปหาที่ทิ้งนะครับผมแล้วก็สำหรับปากฟอยล์จำเป็นจะต้องแกะมาไหมสำหรับร้านผมเนี่ยไม่จำเป็นเอามาขายได้เลยเพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างซื้อพลาสติกได้สูงมากนะครับผมต่อมา เรามาเดินกันต่อ แล้วก็สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีช่างฝากถามมาว่าราคาสแตนเลสเป็นยังไงบ้างผมจะบอกว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะราคาสแตนเลสเบอร์304นะครับผมมันจะตกอยู่ตั้งแต่20ถึง23 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นสแตนเลสเกรดเป็นสแตนเลสซีรีส์ มันจะตกอยู่กิโลกรัมละ4 บาท ไม่ต้องกังวลเรื่องสแตนเลสเวลาเอามาขายที่ร้านผมเพราะว่าเราเนี่ย มีน้ำยา มีวิธีการตรวจเช็คนะครับว่าเป็นสแตนเลสเบอร์304ไหมอะไรยังไงเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าถ้าเอามาขายแล้วเดี๋ยวจะโดนแบบเป็นผิดประเภทอะไรอย่างงี้ไม่ต้องกังวลเพราะร้านผมเนี่ยสำหรับสแตนเลสเนี่ยผมมีน้ำยา test มีชุด test หมดนะครับสามารถตรวจได้ว่าเป็นสแตนเลสซีรีส์หรือเป็นสแตนเลสเบอร์304นะครับผมต่อมา เดินมาถึงตรงนี้พอดี พวกเมทัลชีตเก่า พวกเมทัลชีตเก่าวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่3.50 บาท โอเคเดี๋ยวลองมาเดินดูตรงนี้ซิมีอะไรบ้าง เหล็กบาง เหล็กบางแบบนี้เหล็กบางแบบนี้เหล็กบางแบบนี้ เหล็กบางนะครับผมวันนี้หน้าร้านเนี่ยขึ้นมาเป็น4บาทแล้ว สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยขึ้นมาเป็น4บาทแล้วแล้วก็จะมีเหล็กบางมีอะไรอีกที่เป็นเหล็กบาง นี่พวกเหล็กแผ่นบางๆแบบนี้เหล็กแผ่นบางๆแบบนี้นะครับผมวันนี้ในหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่กิโลกรัมละ4บาทพวกเหล็กแผ่นบางๆแบบนี้นะฮะพวกตะแกรงพัดลมโครงจักรยานพวกนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กบางก็ตกกิโลกรัมละ4บาทอย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวกล้องลองเข้าไปดูตรงนี้นิดนึงอย่างพวกนี้ที่อยู่บนรถคันนี้นะครับอันนี้จะเป็นพวกตระกูลเหล็กบางนะครับอย่างที่ทีมงานของผมเนี่ยกำลังเอาขึ้นโฟล์คลิฟต์ไปเก็บอยู่นะครับ นี่จะเป็นพวกเหล็กบางอย่างพวกนี้เนี่ยจะตกอยู่นะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่กิโลกรัมละ4บาทกิโลกรัมละ4บาท ทีนี้เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนี้นิดนึง ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเหล็กหนา สำหรับสัปดาห์นี้ผมจะบอกว่าเหล็กหนาเนี่ยมันปรับราคาขึ้น เหล็กหนาเนี่ยราคาณปัจจุบันนะครับขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย50 ตังค์ตอนนี้เนี่ยเหล็กหนาของเรานะครับมันจะเริ่มต้นตั้งแต่7บาทจนถึง8บาท50อันนี้ราคาหน้าร้านนะราคาหน้าร้านนะเหล็กหนาเป็นพวกอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น พี่ๆครับพี่ๆอู่ซ่อมรถครับนี่พวกจานเบรกนะครับผมวันนี้จัดมาได้เลยพวกเหล็กหนานะครับ7บาทถึง8บาท50นะครับแล้วก็เป็นพวกเหล็กก่อสร้างทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กกล่องเหล็กฉากอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเหล็กหนานะครับผมวันนี้เนี่ยมันจะตกอยู่กิโลกรัมละ7บาทจนถึง8บาท50โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนิดนึง และสำหรับ ผ่านรถของผมผมขออนุญาตแวะโฆษณาตรงนี้นิดนึงว่าสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตเทศบาลแล้วคุณเนี่ยมีขยะเยอะแล้วคุณเนี่ยไม่มีรถไม่สะดวกขนมาขาย ไม่รู้จะยกยังไงไม่มีคนช่วยยกไม่ต้องกังวลเพราะว่าบริษัทผมเนี่ยมีบริการนะครับออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ลูกค้าแค่ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะแปะลิงก์ไลน์แอดเนี่ยไว้ให้บนแคปชั่นลูกค้าเนี่ยสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยแล้วผมก็จะจัดรถแบบนี้หรือเป็นรถแบบนี้นะครับผมที่กำลังจะออกไปจัดเก็บแต่ก็ออกไปจัดเก็บเหรอ กำลังเป็นรถแบบนี้ที่จะออกไปจัดเก็บให้กับลูกค้าของเรานะครับผมคุณไม่ต้องกังวลเรื่องคนช่วยยกช่วยขนอะไรเพราะว่าผมเนี่ยมีคนรถมีรถแล้วก็จะมีทีมงานเนี่ยไปยกไปขนให้คุณถึงที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยแค่รอรับเงินโอนอย่างเดียวหรือถ้าไม่อยากได้เงินโอนอยากจะตามมารับเงินที่ร้านก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเราสามารถจัดการให้ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับ ลูกค้าผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึง สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับผมขอแนะนำตัวอีกทีว่า ผมนะครับชื่อเก่งนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผม สำหรับตอนนี้เนี่ยเรากำลังอัปเดตราคารับซื้อขยะรีไซเคิลกันอยู่ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์กับลูกค้าของเรานะครับก็คือ สำหรับวันหยุดพิเศษสำหรับเดือนนี้ของเรานะครับร้านผมเนี่ยจะขออนุญาตหยุดปีใหม่เนี่ยวันที่ 31 1 2 3 31 1 2 3 4 วันจะขอหยุดปีใหม่ 4 วันจะให้น้องๆของเราเนี่ยไปพักผ่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับคิวที่จะให้เราเนี่ยออกไปจัดเก็บของให้นะครับผมเนี่ยจะขออนุญาตรับคิวสุดท้ายเนี่ยวันที่ 25 ธันวานะครับผมเพราะว่าอีก 4 วันที่เหลือเนี่ยเราจะได้มีเวลาในการจัดสรรคิวเก็บนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องตกค้างคิวข้ามปีนะครับผมแล้วก็เช่นเคยสำหรับลูกค้านะครับผม ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เนี่ยผมเนี่ยก็จะมีการทำ premiere นะครับในการอัปเดตใบราคารับซื้อหรืออัปเดตราคารับซื้อของเรานะครับเป็นประจำนะครับผมทุกจันทร์พุธศุกร์แล้วก็สำหรับทุกวันเสาร์เนี่ยเราก็จะมาไลฟ์ Facebook กันหรือถ้าเกิดติดภารกิจสำคัญติดภารกิจด่วนเนี่ยผมก็จะรีบมาทำคลิปเพื่อจะ premiere นะครับผมให้ทันวันเสาร์นะครับผม เราจะได้เห็นหน้าเห็นตากันบ่อยๆนะครับผมโอเคแล้วก็สุดท้ายก่อนจากกันนะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณลูกค้าของเรานะครับที่ไว้ใจเอาขยะรีไซเคิลมาขายกับเรานะครับผมเพราะนอกจากว่าการขายขยะรีไซเคิลเนี่ยนอกจากที่จะทำให้คุณได้เงินจากการขายขยะแล้วเนี่ยเรานะครับยังได้ช่วยกันคัดแยกขยะจะได้ลดปริมาณขยะที่ไปอยู่ในบ่อฝังกลบหรือไปลดปริมาณขยะที่จำเป็นจะต้องทำลายนะครับผม นี่นอกจากเราจะได้ช่วยประเทศชาติเราแล้วเนี่ยเราเนี่ยยังได้เงินเพิ่มด้วยนะครับผมสำหรับในการคัดแยกขยะมาขายแล้วก็สุดท้ายก่อนจากกัน ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ติดตามอยู่ในคลิปนี้ของเรา premiere นี้ของเรานะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมเราจะมีคอนเทนต์ต่างๆมากมายอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วก็จะได้เป็นเหมือนช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆของเราเขาจะได้รู้ว่าเอ๊ะขยะมันมีมูลค่านะโอ้นี่น้ำมันพืชมันซื้อปีละ250เลยนะ เราจะได้เป็นการช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นการกระจายข่าว นอกจากก็จะได้เงินแล้วยังได้ช่วยรักโลกอีกต่างหากนะครับผมสำหรับคลิปในสัปดาห์นี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใน premiere อีกทีก็จะเป็นช่วงวันจันทร์ที่จะถึงสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ